She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a
สวัสดีครับอยู่กับผม MTB ไทยแลนด์ นะฮะที่ผมจะมารีวิวจักรยาน ผมก็จะมารีวิวจักรยานนะฮะ เอาละครับผมเราอยู่กับเจ้าของรถคันแรกกันนะฮะ แล้วรถรถคันแรกคันนี้เขามีชื่อว่าอะไรครับ
อ๋อ Twitter cz one
อ๋อครับผม ได้ทำการแต่งอะไรบ้างครับผม
เอ่อเอาข้างหน้าก่อนเลยครับ
นี่นะข้างหน้านะฮะ
ครับ เอ่อแฮนด์ สามทีนะครับ
คาร์บอน
คาร์บอน
อ๋อแฮนด์แบบนี้คาร์บอนนะฮะ
แล้วก็
มือตบนะฮะชุดมือตบ
อ๋อ shifter หนึ่งศูนย์ห้า อาร์ ห้าพันแปดครับ
ตัวนี้เป็นตัวท็อปใช่ไหม
อันนี้ ครับผม แล้วฝั่งนี้มีรอยลบด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็จะมีรอยการใช้งานนะฮะรอยเรียกว่ารอยโง่นั่นเองนะฮะเป็นรอยโง่นะฮะ
แล้วก็
เออเป็นตะเกียบ
อัพ เบรกของ Retrospect ครับ ยังไม่มีตังค์ซื้อหนึ่งศูนย์ห้า
เบรก Retrospect
ครับ
ไม่ใช่หนึ่งศูนย์ห้านะฮะไม่ใช่เป็น groupset ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็ล้อ Deca คาติว่าครับ
นาฬิกานะ
สี่สิบมิล
มันก็จะกว้างๆนี้เลย
แล้วก็ไมค์แคทไอ ไวเลสพัสครับ ตัวนี้
เป็นไมค์แคทอายนะฮะ
แล้วก็ ก็ขายจานหนึ่งศูนย์ห้าครับ อันนี้ก็ลงมีรอยบันไดก็ พี ดี ห้าสี่ศูนย์ครับ ชิมโน่ พี ดี ห้าสี่ศูนย์
ไม่โน่นะแต่เป็นรอยเป็นรอยใช้จาน
ขาพลาสติก ก็ บันเทก้าครับ แล้วก็ หลังอาน โทเซกคาร์บอนนะครับผม แล้วก็เบาะเบาะนี่พลาสติก เบาะพลาสติกก็
ของพลาสติก
สับหน้า สับหลังก็ตีนผี ก็หนึ่งศูนย์ห้าครับ ข้างหลังหนึ่งศูนย์ห้าหมดยกเว้นเบรกนะครับ
ดูเบรกดูเบรก
ครับผม ก็ คันนี้ก็
คัน เสียงโม่นะฮะเสียงโม่ผมขอฟังเสียงโม่หน่อยได้ไหมฮะ
ความไหลลื่นนะ
เดี๋ยวนะฟังเสียงโม่หน่อยนะฮะ
อืม ฟังเสียง
สีสีม่วงก็พอใช้ได้นะฮะเหมือนจักรจันทร์ดีนะ
พอใช้ได้อยู่ เอาไว้รถหลังเขาเผื่อแบบ ไม่ได้เสียงจักรยานเราไงประมาณนี้
อ๋อครับผม ครับนี่
<laughs> ยัง
ยางมันอยู่ดูยางครับดูยาง
ยัง ยังสภาพนี่ก็ ออกแล้ว <laughs> บิเส้นออกแล้วครับ ก็ ใกล้จะหมดอยู่ คอนติ อันต้าสปอร์ต
คอนตินะฮะ
คันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ
ครับผมก็จบกับคันแรกแล้วนะฮะ
ครับแล้วก็มาดูคันต่อไปครับ รุ่นอะไรครับ
รุ่น Coyote Sprint ครับผม
อ่า
นี่นะฮะเป็น Coyote Sprint รุ่นนี้จะราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไม่แรงเลยแหละ เนี่ย ชุด ที่เกียร์เนี่ยจะเป็น โทนี่ชุดเกียร์เดิมนะเป็นชุดชุดเกียร์โทนี่จะเป็นสายถักทั่วไปแต่ว่า อันนี้ อันนี้จะเป็นยืดร้อยยี่สิบนะฮะเป็นของเป็นของแต่ง ว่ามันยาวดี นี่นะฮะ ล้อ ชุดล้อหน้าก็จะเป็นล้อวอลโรนะเป็นล้อ ซื้อมาข้างเดียวนะครับเพราะผมชอบ แล้วมันเบาดี เนี่ย ชุดนี้ก็จะเป็นของของธรรมดาหมดเลยนะฮะเบาะ ใจแอน ของใจแอนนะฮะ ชุดล้อหลังก็จะเป็นล้อเดิมนะแต่ว่าเป็นดุมสีนี้นะฮะเป็น limited edition เกียร์เป็นโทนี่เกียร์ธรรมดา ขาขาปั้นคันปั่นธรรมดา ความไหลลื่นก็จะ อยู่ที่ ไม่มีเสียงโม่ นะจะไม่มีเสียงโม่ฮะ
ถือว่าไหลลื่นเลย
นี่ก็ไหลลื่นเลยนะ
ครับต่อไปก็ Trek ครับคันสุดท้าย
ล้อเทค
นะครับของตากล้องเองนะครับ
ก็ฮะ
อ่ะ
เกียร์นี้เกียร์นี่เป็นเกียร์อะไรครับ
เกียร์ Claris ครับแปด speed
เกียร์ Claris แบบ speed นะฮะ
ครับผม
แล้วก็ชุดนี่นะฮะชุดล้อหน้าล้อหลังเป็นชุดอะไรของล้ออะไร
ล้อของ Shimano อาร์ เอส ครับ
อะไรนะฮะ ครับผม
เกียร์เป็น Claris groupset แต่ไม่ไม่ได้เบรก
ไม่ได้เบรกแต่ไม่เบรก
อ่าไม่ได้เบรก
เบรกของ
ขาจานเป็นของ อ่าผมไม่แน่ใจของ อาร์ เอส เอ่อ อาร์ เอส อะไรสักอย่าง อาร์ เอส เอ ใช่ครับ
มีสภาพแบบเดิมๆ
ขากระติกน้ำเอ็กซ์ต้า
ได้นะ
เบาะเป็นมาริด้าครับ
เป็นมาริด้า
สเต็มเป็น ใจแอน
ไดแอน
อ่าสเต็มใจแอน
นี่ก็เป็นแบบมีการแต่งเล็กน้อยปะปลายนะฮะ
มียางเป็นคอนติ
เป็นคอนตินะฮะ
เก่าแล้วฮะ นี่ยางคอนติ
เก่า
ขอบแก้ว
ไหนดูความไหลลื่นล้อนะครับ
ไหลลื่นล้อนะ
ไม่ค่อยมีเสียงนะครับคันนี้
ก็จะเป็นเหมือนคันเมื่อกี้นี้นะไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่
ปั่นเลยครับต่อ
แบบลื่นๆเลย
นี่ไหลลื่นเลยนะโม่ไฟฟ้าครับเขาเรียกโม่ไฟฟ้า
ใช่ ซี่คันนี้เป็นซี่สีเงิน ซี่สีเงินนะซี่สีไม่ได้เป็นซี่สีทอง ประมาณนี้นะ
นั่นนะครับท่านผู้ชม เราให้ดูไปนี่ก็ จักรยาน ของพวกเราช่อง MTB ไทยแลนด์ ครับ
โอ้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ